สวัสดีครับ FC ที่รักทุกท่านและเพื่อนๆที่เคารพรักทุกคนนะครับ FC ที่ ยังตามสูตรนี้อยู่นะครับยังเดินต่อนะครับตามต่อ งวดที่แล้วก็เข้านะครับงวดนี้ เรามาตามต่อกันนะครับว่าจะมาต่อหรือไม่นะครับ สูตรวิ่งบน2ตัวมาตัวนะครับ ท่านมาดูเลยครับเห็นนะครับเข้าตั้งแต่งวด16พฤษภาคมนะครับ ได้2กับ3นะครับเห็นนะครับ ออก593นะครับ มาดู ของงวดต่อมานะครับ งวด16มิถุนาคือหาของงวดวันที่1มิถุนา67นะครับ เอาหลักพันนะครับหลักพันกับหลักหน่วยของรางวัลที่1นะครับ มาบวกกันนะครับ นะครับ5บวก3แล้วก็บวกเลขท้าย2ตัวด้วยนะครับ5บวก3ได้8นะครับ5บวก3ได้8แล้วบวก2 4 2นะครับ เป็น10นะได้0 0กับ1คือบวกกันไปแต้มหนึ่งนะครับ0กับ1งวดแรกได้2กับ3มา593งวดนี้เมื่อต่อมาได้0กับ1ก็ออก504นะครับ0เข้านะครับ0เข้า มาดูงวดต่อมานะครับ16มิยงวดของ16มิย518 504แล้วเพื่อจะหางวด1กรกฎาคม นะครับเอา5กับ4บวกกันนะครับแล้วบวกเลขท้าย2ตัวนะครับ1นะครับก็0กับ1อีกนะครับเพราะ5บวก4ได้9บวก1ก็ได้10ก็0มา0กับ1นะครับออก503ครับ มาตอน1กรกฎาคม67 4 3 4 5 0 3 4กับ3บวกกันได้7นะบวกกับ9เลขท้าย2ตัวนะครับคือ9นะครับ เป็น16นะครับเอา6มาได้6กับ7นะครับ6กับ7ออก336ครับ แล้วงวดต่อมา16กรกฎาคม67เอา3กับ6บวกกันได้9บวกกับ1เป็น10ก็0กับ1ออก041นะครับมา2ตัวเลยนะครับ ได้0กับ1มา041นะครับ ทีนี้ต่อมามาดูงวดที่ผิดนะครับคือ งวดที่1สิงหาคม67เอา4 4กับ1นะครับ4กับ1บวกกันเป็น5บวก6เป็น11นั่น1มากับ2นะครับ นะครับ มันออก867บนไม่เข้าครับแต่หนีมาเข้าล่างคือ28นะครับ28หลุดลงล่างงวดนี้ถือว่าผิดครับ ของงวดต่อมา16สิงหาคม67นะครับ095867เอา0กับ7บวกกันได้7บวก8นะครับ8กับ7เป็น15นับไปแต้ม6 15กับ6ออกมา606ครับ ถ้า1กันยา67 199 606เราจะหางวด16กันยานะครับ1กับ6เป็น7แล้วบวกกับ4เป็น11ก็ได้1กับ2ออก662ครับ แล้วต่อมา16กันยา67ออก608 662เอา6กับ2บวกกันได้8นะครับ8บวก7ได้15ได้5กับ6นะครับ ออก665ครับเห็นไหมครับ แล้วงวดที่แล้วนะครับ1ตุลา67 71ออก718 665เราจะหางวด16ตุลานะครับงวดที่แล้ว ล่างคือ59 7บวก5ได้12 12บวก9เป็น21 21ก็ได้1เอา1มานะครับเอา1มา นับไป1แต้มมัน1กับ2นะครับ ออก962นะครับ962เห็นไหมครับ นี่ผมว่างไว้ว่ารอลุ้น16ตุลา นะครับ นะครับ ยังเดินอยู่ครับยังเดินอยู่ทีนี้มาหา งวดต่อไปคืองวด นะครับ งวด1พฤศจิกายนนะครับ1พฤศจิกายน16ตุลาออก482 962เอา4กับ2บวกกัน4บวก2ด้วยบวกกันนะครับแล้วทีนี้อย่าลืมเลขท้ายคือ00ออกแปลกมากนะครับ00นะครับ4 8 2 9 6 2 4กับ2เป็น8บวก0ไอ้4บวก2เป็น6โทษนะครับ4บวก2เป็น6บวก0ก็ได้6เหมือนเดิม นับมา6แล้วก็7นะครับงวดนี้ได้6กับ7ครับ จะมาไหมนะครับรอลุ้น นะครับรอลุ้น วันที่1พฤศจิกา67แต่งวดที่แล้วก็ได้ลุ้นนะครับได้เฮกันไปแล้วนะครับได้เฮกันไปแล้ว ที่ผม เอา9มาประกบนะครับเพราะวิ่งตัวเดียวได้9 91กับ92แล้วก็9ก็หัวลงก็เป็น6ก็คือ61 62นะครับ แต่ผมจะเน้นไปที่61นะครับก็เลย ตัวเต็งก็พลาดแต่ตัวรองนั้นได้นะครับ ตัวรองนั้นได้ นั้นใครที่ซื้อทั้งตัวเต็งตัวรองนะครับก็ได้เฮทั้งเลขวิ่งก็วิ่งกันทั้ง9ทั้ง6นะครับเพราะ9ในหัวขึ้นหัวลงนะครับ แต่งวดนี้ได้6กับ7ครับตัวไหนจะมา ให้เพื่อนๆนำไปประกบ กับสูตรของท่านหรือสูตรของคนอื่น หรือเลขเด็ดเลขฝันอะไรก็แล้วแต่ นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เพราะ อีกไม่กี่วันผมก็จะหาสูตรอื่นเข้ามาประกบกันเพื่อมาสรุป ให้ท่านได้ลุ้นกันนะครับได้ลุ้นกันอีกที คราวที่แล้วก็ บางส่วนที่ตาม EP ที่86นะครับ EP ที่86เดี๋ยวผมเขียนให้91 92 61 62นะครับ2ตัวนะเข้าอยู่ครับตั้งแต่3ตัวเป็น462ถ้าไม่เข้านะครับ เขาได้เฮกันไปแล้วนะครับแต่วันนี้หวังว่าเพื่อนๆจะได้เฮอีกนะครับ ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ กันทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดตามด้วยครับเพื่อนถ้าเพื่อนชอบจะได้มีเลขเด็ดมานำเสนอ ให้เพื่อนๆต่อไป ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ